สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld ในโลกยุคดึกดำบรรพ์เราจะเห็นว่าเหล่าไดโนเสาร์รวมถึงต้นไม้พืชพันธุ์ต่างๆล้วนแล้วแต่มีขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารนั่นก็อาจจะเป็นเพราะหลายปัจจัยด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแสง อุณหภูมิ หรือแม้แต่ธาตุอาหารในดิน แต่ใช่ว่าจะมีเพียงยุคดึกดำบรรพ์เท่านั้นนะคะ ที่มีแต่ต้นไม้ยักษ์หรือพืชพันธุ์ขนาดยักษ์ ปัจจุบันเราก็พอจะมีบรรดาพืชพันธุ์และพันธุ์ไม้ขนาดยักษ์ต่างๆ ให้พอได้เห็นกันอยู่บ้าง และในคลิปนี้ล่ะค่ะเราจะพาไปชม 6 อันดับพันไม้และพันธุ์พืชขนาดยักษ์ที่บอกได้เลยนะคะว่าเห็นแล้วเป็นต้องตะลึงอย่างแน่นอน ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น ลองไปรับชมกันเลยค่ะ ดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าจะเอ่ยถึงดอกไม้ เราก็มักจะจินตนาการนะคะ ถึงความสวยงามของสีสัน และกลิ่นที่หอมหวน แต่สำหรับเจ้าดอกไม้ที่ขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดในโลกนั้น มันกลับเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นไม่น่าโสภาสักเท่าไหร่ เพราะมีกลิ่นนะคะที่เหม็นจนแทบจะทนไม่ได้เลยล่ะค่ะ ไททันอารัมหรือว่าดอกซากศพ หรือดอกบุกยักษ์ เป็นดอกไม้นะคะที่ขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดในโลก โดยดอกของมันนั้นสามารถสูงได้มากกว่า 3 เมตร เรียกได้ว่าสูงใหญ่กว่ามนุษย์เราซะอีกนะคะ โดยดอกบุกยักษ์ชนิดนี้ถูกค้นพบเป็นครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1878 ในบริเวณหมู่เกาะสุมาตรา เรียกได้ว่ากว่าจะได้เชยชมดอกยักษ์ของมันนั้น บางต้นอาจใช้ระยะเวลา 5-10 ปีเลยทีเดียว แต่สำหรับในบ้านเรานะคะ ก็จะมีดอกไม้ยักษ์ใหญ่ที่เหม็นไม่แพ้กัน ที่เรียกกันว่าดอกบัวผุดหรือว่าบัวตูม ที่จะให้ดอกนะคะในลักษณะบานออก โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะอยู่ที่ 70-80 เซนติเมตร ซึ่งจัดเป็นพืชกาฝากชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่บนรากของพืชเถา โดยพบกระจายพันธุ์อยู่ทางใต้ของประเทศไทยนั่นเองนะคะ ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อพูดถึงต้นไม้ยักษ์ใหญ่ อาจจะชวนให้เรานะคะจินตนาการไปไกล ถึงในโลกแห่งแฟนตาซี ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสุดตื่นเต้น แต่ความจริงแล้วบนโลกเรานั้น ก็ยังมีต้นไม้ขนาดยักษ์ที่มีอายุนะคะยืนยาวกว่า 3,000 ปีอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งต้นไม้ที่ว่านี้เป็นต้นไม้ที่มีชื่อว่าต้นสนซีควอยา และต้นสนซีควอยายักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกนั้น มีชื่อว่านายพลเชอร์แมน โดยมีอายุนะคะประมาณ 2,300 ถึง 2,700 ปี เป็นต้นสนที่เจริญเติบโตนะคะอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติซีควอยา ในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกา โดยสามารถวัดความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะได้ถึง 11 เมตร และสูงถึง 275 ฟุต ไม่อยากจะนึกภาพเลยนะคะว่าจะต้องใช้สักกี่คนโอบกันนะคะ และไม่เพียงแค่ต้นสนยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกเท่านั้นนะคะ ที่นี่ยังมีต้นไม้ยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกติด1ใน 10 อันดับอยู่ถึง 5 ต้นด้วยกัน บอกได้เลยนะคะว่าหากคุณได้มาเยือนที่นี่รู้สึกได้เลยล่ะค่ะว่ามนุษย์อย่างเรานั้นเป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิตตัวนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ใบบัวยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลก จากดอกไม้ ต้นไม้ ในคลิปนี้นะคะ เราไปกันที่ใบไม้กันบ้างดีกว่าค่ะ ถ้าจะให้พูดถึงใบบัว พืชที่มีลักษณะนะคะ กลมๆ ที่ชูก้านโผล่ใบลอยเด่น อยู่เหนือน้ำเหล่านี้ เคยคิดไหมคะว่า ถ้ามีใบบัวขนาดใหญ่กว่าคนขึ้นมาเนี่ย น่าจะจับทำเรือใบไม้ได้เลยนะคะ และนี่ก็คือใบบัวยักษ์ที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ละค่ะ ใบบัวกระด้งยักษ์หรือใบบัววิกตอเรียที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ประมาณ 3 เมตร และก้านใบที่ยาวได้ถึง 7-8 เมตร ซึ่งจัดได้ว่าเป็นใบบัวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ที่มีต้นกำเนิดมาจากทางแถบอเมริกาใต้ โดยบัวชนิดนี้นะคะกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะได้มีคนนำมาปลูกในเชิงท่องเที่ยว เพื่อให้ผู้เข้าชมนะคะ สามารถขึ้นไปนั่ง หรือว่ายืนบนใบบัวได้ ราวกับเป็นผู้วิเศษเดินบนน้ำได้เลยล่ะค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะอยากลองสัมผัสใบบัวยักษ์ชนิดนี้แล้วก็ที่เมืองไทยเราตอนนี้ก็มีปลูกไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมได้นั่งเล่นอยู่ในหลายพื้นที่เลยนะคะ ไผ่ยักษ์ ถ้าจะให้พูดถึงพืชตระกูลหญ้าที่สูงที่สุดในโลกแล้วล่ะก็คงจะหนีไม่พ้นต้นไผ่นะคะ แต่จะให้พูดถึงไผ่ยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นนะคะ เจ้าไผ่ยักษ์ที่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าไผ่มังกร ซึ่งโดยปกติทั่วไปของไผ่ยักษ์ชนิดนี้ สามารถสูงนะคะได้ถึง 21-27 เมตร และมีเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะได้ถึง 12-16 นิ้ว แต่ทว่าต้นที่สูงที่สุดที่ทำลายสถิติโลกนั้นอยู่ที่ประเทศอินเดียค่ะ โดยวัดความยาวนะคะได้มากถึง 42 เมตรเลยทีเดียว ไม่น่าเชื่อนะคะว่าพืชตระกูลไผ่จะสูงยาวชะลูดได้ขนาดนี้ เรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งไผ่เลยล่ะค่ะ แน่นอนนะคะว่าไผ่ที่มีขนาดยักษ์ใหญ่แบบนี้ก็ย่อมเต็มไปด้วยประโยชน์มากมายสารพัด เพราะนอกจากจะช่วยป้องกันลมได้เป็นอย่างดีแล้ว ส่วนต่างๆของมันก็สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกด้วย และที่สำคัญนะคะที่บ้านเราก็มีไผ่ยักษ์ชนิดนี้ปลูกอยู่ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าไม่ต้องเดินทางไปไหนไกล เที่ยวเมืองไทยก็ได้ชมไผ่ยักษ์กันแล้วล่ะค่ะ พืชทะเลทรายยักษ์ ในคลิปนี้นะคะแอดจะพาไปทำความรู้จักกับพืชที่หลายคนอาจไม่เคยเห็น หรือไม่เคยรู้จักมาก่อน พืชยักษ์กลางทะเลทรายนะคะ ที่เมื่อโตเต็มที่อาจมีขนาดพอๆกับรถกระบะเลยล่ะค่ะ เวลวิเซีย หรือที่รู้จักกันในชื่อปีศาจทะเลทรายที่เห็นอยู่นี้ มันถือได้ว่าเป็นฟอสซิลที่มีชีวิต เพราะไม่ได้มีการพัฒนารูปร่างใดๆ มานานมากแล้ว โดยคาดว่าพวกมันนะคะ เป็นพืชโบราณที่อยู่มาตั้งแต่ยุคครีเทเซียส โดยแต่ละใบนั้นสามารถมีความยาวได้ถึง 4 เมตร และไม่เพียงแค่ใบที่ยาวมากๆของมันเท่านั้นนะคะ พวกมันยังมีรากที่สามารถชอนไชลงไปใต้ดินได้ลึกถึง 30 เมตรเลยทีเดียวล่ะค่ะ นั่นก็เพื่อความอยู่รอดท่ามกลางทะเลทรายที่สุดแสนจะแห้งแล้งนั่นเอง โดยพืชชนิดนี้สามารถมีอายุยืนยาวได้ตั้งแต่ 400 ไปจนถึง 1,500 ปี โดยมีถิ่นกำเนิดนะคะอยู่ที่ทะเลทรายนามิบบริเวณชายฝั่งของประเทศนามิเบีย โดยปัจจุบันได้มีคนนะคะนำพวกมันนั้นมาขยายเผ่าพันธุ์เพื่อปลูกเลี้ยงเป็นไม้ประดับอีกด้วยนะคะ สาหร่ายยักษ์ในทะเล จากบนบกนะคะแอดขอพาดำดิ่งลงไปในน้ำกันบ้างดีกว่าค่ะ แม้ว่าในทะเลนั้นจะมีพืชอยู่ไม่กี่ชนิดที่สามารถอาศัยอยู่ได้ และหนึ่งในนั้นก็คือสาหร่ายที่ไม่เพียงแค่เป็นพืชที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศ แต่ยังสามารถกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เกือบ 200 ล้านตันต่อปีเลยทีเดียวล่ะค่ะ สาหร่ายเคลป์หรือสาหร่ายทะเลสีน้ำตาล จัดเป็นสาหร่ายขนาดยักษ์ที่เจริญเติบโตได้ดีและสามารถมีความยาวนะคะได้มากกว่า 50 เมตร ซึ่งถ้าให้เฉลี่ยเป็นความยาวของมันแล้วก็สามารถเติบโตได้มากถึง 60 เซนติเมตรต่อวันเชียวนะคะ ด้วยประโยชน์ที่มากมายของสาหร่ายชนิดนี้ โดยเฉพาะการช่วยลดความเป็นกรดของทะเล และดูดซึมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นตัวการนะคะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนที่เลวร้าย จึงทำให้เกิดการเพาะเลี้ยงสาหร่ายเคลป์ขึ้นมา เรียกได้ว่ากลายเป็นป่าสาหร่ายที่อุดมสมบูรณ์สวยงามที่น่ามหัศจรรย์และคาดว่าจะมีการขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆทั่วโลก เพื่อช่วยกันขจัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รวมถึงช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศ และเป็นบ้านให้กับสัตว์ทะเลนับร้อยนับพันชนิดอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าบนโลกของเรานั้นยังมีพืชพันธุ์อีกนานาชนิดที่สามารถเจริญเติบโตได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ซึ่งก็แอบหวังว่าพวกมันนะคะจะยังคงอยู่และขยายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อเป็นเกราะป้องกันให้กับโลกกลมๆใบนี้นะคะหากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ